แบ่งไพ่สำรับหนึ่งออกเป็นสองกองเท่าๆกัน วางอยู่ในลักษณะ V shape แบบนี้นะครับ ตรงนี้สำคัญ สังเกตว่ามุมไพ่ของทั้งสองกอง มันจะชนกันเห็นไหมครับ แบบนี้ไม่ได้นะครับ แบบนี้ก็ผิด ต้องแบบนี้เท่านั้นนะครับ มันถึงจะ auto shuffle ได้ ทริคนี้เราจะใช้สามนิ้วสำคัญ คือนิ้วกลาง นิ้วโป้ง และนิ้วชี้ นิ้วกลางและนิ้วโป้งเนี่ย วางอยู่ที่ขอบไพ่ของทั้งสองด้าน ในลักษณะขนานกัน เห็นไหมครับ มันจะออกแรงบีบเข้าหากัน นิ้วชี้ แตะลงไปตรงตำแหน่งที่กองไพ่ทั้งสองติดกันตรงนี้นะครับ พูดง่ายๆคือนิ้วชี้เนี่ย แตะขอบของทั้งสองกองแล้วยกขึ้นมา ใช้นิ้วชี้ยกขึ้นมา พร้อมกับสองนิ้วนี้ออกแรงกด พอกดปุ๊บเนี่ย ยกขึ้นมาแล้วเราก็ปล่อย พอปล่อยนิ้วชี้สองนิ้วนี้ก็ผ่อนแรงออก ไพ่มันก็จะสับกันโดยอัตโนมัติเห็นไหมครับ พอไพ่มันสับกันทีนี้ง่ายแล้ว เราใช้สามนิ้วนี้ช้อนเข้าไปใต้กองไพ่ นิ้ว นิ้วชี้ ช้อนเข้าไป นิ้วโป้ง ช้อนเข้าไปแล้วยกมันขึ้นมาทั้งหมด กองไพ่ที่สับแล้ว ทั้งสองกองมันก็จะมาอยู่ในมือเรา เห็นไหมครับ สามนิ้วนี้ช้อน นิ้วโป้งประคองไว้ นิ้วชี้อยู่ในลักษณะนี้ ออกแรงบีบ แล้วปล่อย ไพ่มันก็จะสับกัน โดยอัตโนมัติ ดูอีกทีนะครับในบ่อนพนันเนี่ยมีคนอยู่หลายจำพวก จำพวกที่เยอะที่สุดเขาเรียกว่าหมู ก็คือที่คนทั่วไปเขาเรียกว่านักเสี่ยงโชค แต่จริงๆแล้วในวงการเขาเรียกว่าหมู ก็คือเข้าไปถูกเชือดนั่นเอง คนจำพวกนักเสี่ยงโชคทั่วไปเนี่ย มักจะคิดว่าการพนันเป็นเรื่องของโชค โชคชะตานะครับ มีได้มีเสีย เป็นเรื่องธรรมดา แต่จริงๆเราไม่ใช่นะครับหลายคนอาจจะทราบแล้วว่า อืม ไพ่เนี่ยมันโกงได้ จริงๆการพนันทุกชนิดที่อยู่ในบ่อน มีการควบคุมและ มีการกำหนดผลแพ้ชนะไว้แล้วเสียเป็นส่วนใหญ่นะครับนั่นคือเหตุผลที่ทำไมหลายๆคนถึงหมดตัว ขายบ้านขายช่องขายที่นาขายรถขาย ไม่เหลืออะไรเลยสิ้นเนื้อประดาตัวเพราะว่าการพนันไม่ใช่เรื่องของโชค แต่เป็นเรื่องของชั้นเชิง จิตวิทยาและฝีมือ ถ้าคุณ ไม่ใช่เซียนอย่างน้อยคุณก็อย่าเป็นหมูให้เขาเชือดก็แล้วกัน เทคนิคการสับไพ่ แบบเซียนนะครับ ก็ ถ้ามีโอกาสก็โพสต์วิดีโอให้ผมดูบ้างนะครับอยากจะดูความสำเร็จของคุณ ขอบคุณครับ